สวัสดีครับพ่อโสนแม่โสนพ่อลุงแม่ป้าพ่อตาแม่นายพ่อแม่พี่น้องบ้านไกลบ้านไกลทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศ วันนี้ตาสิ้นขู่เฒ่าก็ได้มาเล่านิทานให้พ่อแม่พี่น้องฟังครับแต่เก่าแต่ก่อนนั้นตั้งแต่โบราณมาแล้วนะครับ ก็บ่มีวิทยุโทรทัศน์บ่มีโทรศัพท์บ่มีละครบ่มีหนังบ่มีเกม ให้เด็กน้อยได้เล่นครับก็เลยอาศัยผู้เฒ่าเล่านิทานให้เด็กน้อยฟัง หลังจากที่กินข้าวแลงเรียบร้อยแล้วก็จะได้เอาสาดไปปูกันที่ศาลแล้วก็นอนชมเดือนหงายแล้วก็เล่านิทานให้ฟังครับ วันนี้ก็ได้มาเล่านิทานเรื่องขันตปาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังได้เลยนะครับ ครับนิทานเรื่องขันตปาครับมีอยู่ว่า เมื่อคืนมื้อหนึ่งครับหลังจากที่เจ้าหัวตา เพิ่นก่อนเพิ่นสินอนแล้วเพิ่นก็ได้บอก ขันตาปาว่ามื้อนี้หลวงตา สิได้ไปบิณฑบาตแต่เช้าให้ขันตาปาปลุกนะครับให้ขันตาปาปลุก ไก่ไอ้ ไก่ขันกกหรือว่าดาวพฤกษ์ ออก ขึ้นมาฮอดยอดตาล ก็ให้ขันตาปาปลุกได้ไปบิณฑบาตแต่เช้านะครับ พอดีขันตาปาแกก็คิดสนุกขึ้นมาครับ ก็เอาเทียนนะปีนขึ้นไปบนยอดตาลนะครับแล้วก็ไปจุดเทียนไว้บนยอดตาล จุดเทียนไว้บนยอดตาลแล้วก็คลานเข้ามาหา หลวงตาปลุกหลวงตานะครับปลุกหลวงตาว่าเจ้าหัวตา ดาวพฤกษ์ไอ้ เกิดแล้วนะดาวพฤกษ์ขึ้นมาฮอดยอดตาลแล้วลุกไปบิณฑบาตได้ครับเจ้าหัวตาก็กุลีกุตอ มาล้างหน้าล้างตาครับล้างหน้าล้างตาฟ้าวบินอุ้ม ห่มผ้าอุ้มบาตรไปบิณฑบาต ปรากฏว่าเข้าไปแล้วบ่มี ชาวบ้านก็บ่ทันตื่นยังมืดอยู่ทางหมาก็เห่า แตกเป็นทรายไปเลยครับ เจ้าหัวตาก็ เข้าใจว่าอ้าวแล้วมันคือว่าบ่ มีผู้ใดมาใส่บาตรคือซุมื้อเนาะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็ กลับมาครับ กลับมาวัด กลับมาวัดแล้วก่อนที่ออกไปจากวัดนั้นก็ได้สั่งเจ้าหัวตาได้สั่งขันตปาว่า คันถ้าว่าบ่แจ้งเราอย่าเปิดประตูเด้อว่าซั่น พอดีเจ้าหัวตาก็กลับมากลับมายังบ่ทันแจ้งครับ ก็บอกให้ขันตปาเปิดประตู ขันตปาเปิดประตูว่าซั่น โอ้หลวงตาบ่ให้เปิดอ้าวกูเนี่ยหมาบอกให้เปิด บอกกูบอกกาละหลวงตาบ่ให้เปิด นะครับก็ ในที่สุดก็หลวงตาก็เข้าไปในบ้านครับไปนอนอยู่ใต้ห่ม ค้างบักฟักครับค้างบักฟักเขี้ยว ไปนอนลักนอนอยู่หัน นั่งซับงกอยู่หัน แต่พอดีตื่นเมื่อเช้า ขึ้นมาพอพุ่มพูนี่นะครับ แม่บ้านก็ลุกขึ้นแล้วก็ ย่างลงไปไปเอาอีไปปิดเอาบกฟักครับ ปิดเอาบกฟักก็มาไอ้เฮ็ดประกอบอาหารนะครับไปไปโกดว่าไปไปจับหัวหลวงตาแล้วบิด <laughs> บิดไว้ไว้แม่นี่บิดเขือพวกตนนะ อ๋อพอดีบิดปุ๊บหลวงตาตื่นก็แล่นทางผู้หญิงก็ตื่นก็โอ้ยห้องวายวายพี่พี่ มาก็เฮาเป็นซ้ายไป ก็ อ่าพอดีก็ได้ พวกฟักก็บ่ได้ครับ คนก็ย้าน ผู้หญิงก็ตื่น ก็ นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแค่นี้ครับ